วันนี้ผมนะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อจื้อว่านะครับ ก้าฮู้คอร์ดก็เล่นเป๋นเพลงได้ในสายเดียวนะ เบสครับ เล่นเบสสายเดียวก็เป๋นเพลงได้ แค่ฮู้จักคอร์ด แน่ อู้ไปอู้มาสับบนสับไปมานะครับ เอาง่ายๆ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่มาดูกันเลยครับ นี่เบสเฮาจะเล่นแค่สายบนสายเดียวนะครับ วันนี้เนาะ ก็คือนี่ครับ เวลาเรากดนี่สายเปล่า สายบ่ดายเนาะ สายเปล่าก็คือสายบ่ดายนะครับเนาะ ผมดีดตึง นี่ครับ นี่คือคอร์ด E นะ สายบ่ดายเลย ผมได้กำสักอย่างนะ ดีดครับ เนี่ย สายบนสายเดียว นี่คือเสียง E ในภาษาอังกฤษครับ คอร์ดก็คือคอร์ด E นั่นแหละ ง่ายๆ เลยนะ ตามมาปุ๊บนะครับ จ๋ำง่ายๆ มาเอา E ดีกว่า จะให้ชัดเจนขึ้น E ในภาษาอังกฤษ A B C D E และอย่างครับ F F ครับ กดช่องแรกเลยครับ นะฮะ นี่คือคอร์ด F ครับ ง่ายๆ เลย ตุ่ม นะฮะ F นะครับ เมื่อใดก็ตาม เมื่อมันมีตั๋วหลักของมันแล้ว ผมจะใจ๊กำง่ายๆ เลย มันมีน้องชายมัน น้องชายมันจื้อว่าน้องชาร์ปครับ ดังนั้นผมจะขยับมาเลย อันนี้ก็คือ F F มีน้องชายมัน F sharp ครับ ช่องนี้คือคอร์ด F sharp ง่ายก่อ งงนะครับ F sharp F sharp เสร็จปุ๊บ ในภาษาอังกฤษนะ A B C D E F นะครับเนาะ F แล้วก็ G ครับ นี่คอร์ดนี่คือคอร์ด G G G มีน้องชายครับ G มีน้องชายคือ G sharp ช่องนี้เลยครับ ขยับมาเลย แน่ ง่ายง่าว ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ G sharp ครับ หน้า G sharp เสร็จปุ๊บ ตึกเนี่ยแหละครับ ถึงนี่แหละ แล้วมันจะขึ้นต้นใหม่ในภาษาอังกฤษคือ A A คือบาร์ 5 บาร์คืออะหยังครับ บาร์ก็คือช่องต่างๆ ที่นับไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ครับ น้องๆ ดูเลย นี่คือคอร์ด A จะขึ้นคอร์ด A ใหม่ ไล่มาเลยครับ ไล่เลย ภาษาอังกฤษคล่องอยู่ละ A A มีน้องชาย A sharp ครับ หน้า ในภาษาอังกฤษ A แล้วก็ต้องมี B ขยับมาเลยครับ นี่คือ B B ปุ๊บ ช่องถัดไป ทุกคนเดาได้เลยว่า B มีน้องชายจื้อน้องชาร์ปแน่นอน B sharp ผิดครับ แน่ บ่ใจ้นะครับ B แม่มันเป๋นหมัน บ่มีครับ ดังนั้น โซดมาเลย C โซดมาเลยครับ นะ ในภาษาอังกฤษ A B C C ก็โซดมาเลย C อยู่ตรงนี้ครับ หน้า C มีน้องชาย C sharp ครับ หน้า ท่องภาษาอังกฤษเลยครับ A B C D นะ C ปุ๊บก็ D ต่อ D ครับ D ช่องนี้นะ D นะครับ แล้วก็ D มีน้องชาย D sharp แล้วก็คอร์ดสุดท้ายก็คือคอร์ด E ครับ เสียงเดียวกับเสียงสายเปล่านะครับ ที่ผมได้ก๋ำสักอย่างเลยนะครับ นี่คือเสียงเดียว ต๋อนนี้เฮาฮู้คอร์ดแล้วครับ อ้างอิงจากภาษาอังกฤษ และมันมีน้องชายมัน จ๋ำแค่นี้ปอนะครับ จ๋ำแค่นี้ปอ นอกนั้นง่ายมากนะครับ สามารถเล่นในวงเพื่อนๆ นะครับ ในวงสนทนาได้ มือเบส ถ้าใครบ่มีเบสว่าเอากีตาร์โปร่งเล่นบนสุดครับ สายบนสุด เสียงเดียวกั๋นเลย ไล่คอร์ดต๋ามผมนะ แล้วจะทวนกั๋นอีกทีนึงนะครับ ดูสายเปล่านะครับ คอร์ด E นะครับ ช่องแรก F F เป็นน้องชายครับ F sharp กดมา G นะครับ ขยับมา G sharp ครับ แล้วขึ้นต้นใหม่ บาร์ 5 นี่ A ละ A A sharp ครับ B B บ่มีน้องชาย แม่เป๋นหมัน C ครับ C sharp เฮ้ย แล้วก็ D แล้วก็ D sharp แล้วก็ E คราวนี้เฮาฮู้เลยว่าคอร์ดเฮาฮู้ละ แล้วเล่นจะใดครับ น่า ก็คือเวลาหนังสือเพลงมาครับ กำฮ้อง กำอู้ หรือว่าคำเนื้อเพลงมันมาปุ๊บ มาถึงคอร์ดไหน เฮาก็ไปก๋ำตำแหน่งคอร์ดนั้นนะครับ อย่างเช่นหนังสือเพลงมา ฉันรักเธอจริงๆ คำว่าจริง เป๋นตั๋ว G จริง คอร์ด G ตั๋ว G อักษร G อยู่บนนั้น แล้วก็ก๋ำคอร์ด G แค่นั้นเองครับ ตึงดึง สมมุติเฮาดีดรัวเนาะ ปาม ปาม เล่นบ่จ้างเลย คำว่ารัก คอร์ด A รักเนี่ย เลื่อนไปต๋ามนั้นนะครับ ตั๋วหนังสืออยู่ตี้ไหน เลื่อนคอร์ดต๋ามนั้นครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆ เลยนะครับ แล้วก็ยกตั๋วอย่างเพลง อย่างเพลงซอมบี้ดีกว่า มันมีแค่สี่คอร์ดเอง ในเพลงมันจะมีคอร์ด E G C แล้วก็ D สี่คอร์ดเนาะ E ครับ เริ่มสายเปล่าเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แค่นี้ครับ ก็เล่นเป๋นเพลงได้แล้ว น่า ลองไปฝึกกั๋นดูนะครับ คอร์ดจ๋ำบ่ยาก จ๋ำหลักๆ เลยว่าอ้างอิงจากภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้ามีตั๋วจริงของมันก็ต้องมีน้องชายของมัน โอเคครับ แค่นี้นะครับ ผมไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่ากำลังใจคือการซับสไครบ์นะครับ ถ้าชอบการซับสไครบ์แล้วคลิปหน้าจะมาใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ